สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คพลังงานถึงความรู้สึกของเขาที่มีให้ต่อคุณกันนะคะว่าความรู้สึกของเขาในตอนนี้ในขณะนี้นั้นเขานั้นมีความรู้สึกยังไงกับคุณนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะเราจะมาเช็คพลังงานของคุณก่อนเลยนะคะว่าคุณนั้นได้พบเจออะไรมาบ้างและเขาคนนั้นพบเจออะไรมาและเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาขอเช็ค ตัวตนของคุณก่อนเลยนะคะ ตัวตนของคุณนะคะที่เราจับพลังงานได้ในตรงนี้ได้Six of Swords นะคะในตรงนี้เนาะ Six of Swords นั้นก็จะหมายถึงคุณนั้นอาจจะอยู่ใน ชาวธาตุลมได้นะคะหรือเขาก็ได้ในตรงนี้เนาะสลับสับฟังกันได้นะถ้าหากคุณฟังแล้วอันนี้คุ้นเราจังเหมือนกับเราก็เป็นของคุณได้ แต่ว่าถ้าหากไม่คุ้นเราเลยเหมือนกับเขามากกว่าในตรงนี้ก็เป็นของเขาได้นะคะหรือไม่ก็แบบพอพูดไป สักแป๊บหนึ่งเหมือนเขาเลยก็เป็นเขานะคะก็ พอมีความรู้สึกมีเซนส์ว่าอันไหนที่เป็นของคุณคุณก็รับไปนะคะอันไหนที่ไม่ใช่ก็คือ ปล่อยวางเนาะในตรงนี้นะคะเพราะว่าเราเป็น มุมกว้างเนาะในตรงนี้นะคะก็คือคนหลากหลายเข้ามาดูเนาะไม่ใช่ส่วนตัวนะคะในตรงนี้นะ โอเคนะคะ ก็คือจะเป็นชาวธาตุลมนะคะกุมตุลเมถุนนะคะแล้วก็ในตรงนี้มีความหมายว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าในฝั่งนี้จะเป็นของใครก็ตามนะจะเป็นคุณหรือเขาในตรงนี้ก็ตามนะแต่มีความหมายว่า บุคคลนี้ มีความรู้สึกเหมือนอยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ราบรื่น และสามารถไปต่อได้และยังคงไปต่อกันอยู่นั่นเองนะคะ Two of Wands Seven of Cups Page of Swords Page of Wands จากพลังงานในตรงนี้นะคะบุคคลนี้นะคะที่เราเปิดมานะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานของใครก็ตามนะจะเป็นของคุณหรือของเขาก็ตามนะคะแต่ในฝั่งนี้ก็คือต้องการที่อยากจะไปต่อและอยากจะสานความสัมพันธ์และก็มอง เลือกช่องทางหรือมีการวางแผนในการตัดสินใจในตรงนี้แล้วว่า เขาจะต้อง take action เขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้เพื่อที่จะให้คงสถานะเอาไว้อยู่ได้และไปต่อในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วในฝั่งเขานะคะ ได้ Four of Wands นะคะ ในตรงนี้เนาะได้ Four of Wands นะคะบ่งบอกถึงความมั่นคง ถึงความ ถาวร ถึงความแบบ ยึดมั่น ถือมั่นในตรงนี้เอาไว้กับเรานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็ไม่มีใครนะคะ เหมือนกับเขาต้องการเราแค่อย่างเดียว มีความมั่นคงอยู่กับเรา โฟกัสมาที่เราในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ Knight of Wands ในตรงนี้นะคะ มีความพยายามมุ่งมั่น มาที่เราในตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมีการกระทำ มีการ take action เหมือนคุณและเขาอ่ะมีความต้องการที่อยากจะ take action กันนะเนี่ย เหมือนอยากจะแสดงความรู้สึกหรืออะไรบางสิ่งอย่าง แต่ว่าในฝั่งเนี้ย ไม่ว่าคุณหรือเขา แต่ว่าเป็นพลังงานฝั่งเนี้ยนะคะ มีความหวาดระแวงอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจ ที่จะทำหรือไม่แน่ใจที่จะ take action แต่ก็แอบหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องรวบรวมความกล้าและฉันจะต้องทำให้ได้ในตรงเนี้ยนะคะ ก็คือเขาโฟกัสไปที่คุณแล้วในตรงเนี้ย และเขาก็คิดแล้วว่าเขาจะต้องพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่มั่นใจนะคะ แต่มีความหวังมีความรู้สึกลึกๆว่าจะต้องทำให้ได้ในตรงนี้นั่นเอง แต่ของคุณน่ะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันก็ประคับประคองอยู่นะ ฉันก็รักษาอยู่นะ ความสัมพันธ์ในตรงเนี้ยฉันก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ อะไรตรงเนี้ยคุณก็พยายามที่จะแสดงออกไป พยายามที่จะทำให้เขานั้นได้รู้สึกว่า ฉันน่ะรู้สึกกับคุณจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าตัวคุณไปเจออะไรมาบ้างนะคะ ระหว่างที่คุณและเขาในตรงเนี้ยสานความสัมพันธ์กันน่ะ คุณได้ไปพบเจออะไรระหว่างช่วงเวลาที่คุณนั้นได้สานความสัมพันธ์กัน นะคะ Queen of Pentacles Ace of Cups Five of Pentacles แล้วก็ Nine of Swords ในระหว่างที่คุณและเขาอ่ะได้มีการสานความสัมพันธ์กันนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณนั้นอยู่ในระหว่างที่สานความสัมพันธ์กัน คุณมีความรู้สึกเหมือนกับ คุณมีปัญหาทางด้านการเงิน หรือฐานะของคุณในตรงนี้ คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันอยากจะต้องเหมือนกับ make money ต้องทำงาน ก็ต้องเหมือนกับสร้างเนื้อสร้างตัวเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้มีฐานะที่ดี มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะคุณมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกเติมเต็มได้ คุณจะต้องสร้างเกิดขึ้น คุณจะต้องมีความมั่นคงให้มากกว่านี้ หรือเติบโตมากกว่านี้ แต่ในตอนนี้คุณเหมือนกับว่าคุณยังไม่สามารถที่จะ สร้างความมั่นคงหรือ หรือสร้างความแบบ มั่นใจให้กับเขาได้อะหรือฐานะของคุณยังไม่ค่อยดีมากพอในตรงนี้คุณก็เลย ตกอยู่ในสภาวะเครียดนะคะอยู่ในตรงนี้เนาะเหมือนกับว่าคุณมองว่าคุณยังดีไม่มากพอ คุณต้องการดีกว่านี้คุณต้องการทำให้ดีมากกว่านี้ จากสิ่งที่คุณมีอยู่คุณต้องการมีให้มากกว่านี้ จากที่คุณนั้น เป็นอยู่ในตรงนี้คุณยังมองว่ายังไม่มั่งคั่งยังไม่มั่นคงนั่นเองนะคะเพราะว่าฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองว่าคุณเครียดอยู่นะคะในระหว่างที่คุณนั้น สานความสัมพันธ์ในตรงนี้อยู่ในช่วงเวลาที่คุณนั้นกำลังแบบสานความสัมพันธ์กันในตรงนี้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะต้องทำตัวเองให้เหมือนกับ ให้ดีกว่านี้ ให้โอเคมากกว่านี้นะคะเหมือนกับตอนนี้ไม่มีเงินใช่ไหมทำให้ตัวเองมีเงินเกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ร่ำรวยใช่ไหม จะทำให้ตัวเองอะร่ำรวยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้แต่ในช่วงเวลาที่คุณนั้นมาพบเจอกับเขาหรือสานความสัมพันธ์กับเขาในตรงเนี้ย คุณอาจจะยังไม่ได้ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการหรืออาจจะยังไม่ได้ร่ำรวยอาจจะยังไม่ได้มีมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะแต่คุณคิดที่อยากจะให้มีมากหรือเท่าเทียมกับเขาในตรงนี้แต่ในตอนนี้เหมือนกับมีความรู้สึกว่าคุณนั้นเครียดอยู่นะคะและในตัวเขาล่ะค่ะ Justice Ace of Wands Three of Pentacles The Lover คือคนคนนี้นะคะในระหว่างที่เขานั้นพยายามสานความสัมพันธ์กับคุณในตรงนี้คือฐานะของเขาอะโอเคระดับหนึ่งแล้วแหละแล้วเขาก็มีการพัฒนามีการ เหมือนกับสานต่อนะคะในตรงนี้เนาะแล้วเขามีวาจา มีวาทศิลป์ที่ดีมีการสื่อสารมีการพูดคุยเป็นที่รักของผู้คนในตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาเพียบพร้อมแหละเขาพร้อมที่จะ เหมือนกับ พร้อมที่จะรักละพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์เขามีความมั่นคงและเขาโอเคและเขามีทุกสิ่งอย่างและเขาพร้อมที่จะเหมือนกับเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาและคนคนนั้น จะต้อง เป็นที่รักต่อเขาและเขาก็จะต้อง พูดถึงว่าก็คือเขาจะต้องรักและคนนั้นก็ต้องรักเขาในตรงนี้และสังคมเขาก็ต้องยอมรับด้วยในตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เขาพร้อมแล้วนะคะพร้อมที่จะ เหมือนกับ สานความสัมพันธ์กับใครสักคนหรือแบบ สร้างฐานะ ไม่ใช่สร้างครอบครัวแล้วในตรงนี้นะคะคือเขามีเพียบพร้อมแล้วอะ นะคะ ก็คือเขามีความเพียบพร้อมแล้ว มีความทุกสิ่งอย่างแล้วอะในตรงเนี้ยนะคะ เขาพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วอะ นะคะ แต่ในระหว่างที่ตัวคุณยังเครียดอยู่เลยว่าฉันยังมีไม่มากพอ ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่โอเคกับตัวเองในตรงนี้ เขาโอเคแล้ว เขาพร้อมมากแล้ว เขาพร้อมกับการที่จะสานความสัมพันธ์ พร้อมที่จะสร้างครอบครัว เขามีทุกสิ่งอย่าง เขาสามารถทำได้ทุกสิ่งอย่างแล้วในตรงนี้นะคะ เขาต้องการที่อยากจะพูดคุยและสานความสัมพันธ์เลยในตรงนี้ ไม่ได้เป็นการที่มาสร้างเนื้อสร้างตัว หรือก่อร่างสร้างตัวแล้ว ก็คือเขามีความ แบบ โอเคแล้วลงตัวทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ ในระหว่างที่เขามาเจอคุณในตรงนี้ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย มันดูเหมือนกับว่าเขาไม่เข้าใจหรือเปล่า คุณไม่ได้บอกเขาหรือเปล่าในตรงนี้นะ เพราะว่าในตรงนี้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องการที่อยากจะ ลุยและมุ่งหน้าสู่ความมั่นคง สู่ความชัดเจน แต่คุณยังลังเล ยังไม่แน่ใจ ยังมีความแบบวิตกกังวลกลัวเขาแบบ มารู้ว่าเราฐานะไม่ดีสู้เขาไม่ได้ แล้วเขาจะด้อยค่าเรา หรือเขาจะไม่ยอมรับเราอะไรตรงนี้หรือเปล่า คุณก็เลยเหมือนกับเก็บซ่อนความรู้สึกนี้เอาไว้แล้วไม่บอกเขา และเขาก็ไม่รู้ในตรงนี้ แล้วเขาก็เลยคิดว่าคุณนั้นไม่โอเคกับเขาหรือเปล่าในตรงนี้นะคะ เพราะว่าในตรงนี้เขามีความวิตกกังวลในตัวตนของคุณ เพราะไพ่เขาดีหมดเลย แต่ว่ามีไพ่ใบนี้มาใบเดียว มีความรู้สึก มีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจในตัวตนของคุณว่า ทำไมในเมื่อเขาพร้อมขนาดนี้แล้ว เขาเปิดโอกาสขนาดนี้แล้ว เขามาถึงขนาดนี้แล้ว ทำไมคุณถึงยังไม่โอเคกับเขา แทนที่ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะลงล็อกแล้วก็เข้าที่เข้าทางได้เป็นไปตามดั่งที่เขานั้นวางแผนเอาไว้แล้วในตรงนี้ มันก็ไม่น่าจะยากอะไรในตรงนี้ แต่ทำไมคุณถึงทำให้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมอะไรเงี้ยนะ แต่คุณอะกำลังจะมองว่าถ้าหากฉันจะคบกับเขาในตรงเนี้ย ฉันจะต้องไม่ให้เขาเลี้ยงฉัน หรือเป็นภาระหรือไปให้เขานั้นลำบากใจในตรงเนี้ย คุณคิดแบบนี้ แต่ของเขาก็คือมองว่าไม่เป็นไรเลย เขายินดี เพราะเขาโอเคมากกับการที่จะเลี้ยงดูคุณหรือ support คุณในตรงนี้ แต่คุณไม่ได้บอกเขาถึงในปัญหาตรงนี้ว่าคุณวิตกกังวลในเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าหากคุณในพลังงานเนี้ย ถ้าหากคุณนั้นได้บอกไปบอกว่าฉันวิตกกังวลเรื่องนี้ ฉันขอเวลา เขาจะบอกคุณทันทีเลยว่าไม่เป็นไรเลย นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเขามีความพยายามที่จะมาทำให้คุณนั้นมีความสุขนะคะ แต่เขาไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงยังแบบลังเลอยู่ในตรงนี้ ทั้งๆที่ทุกอย่างพร้อมแล้ว นะคะ เพราะว่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันนะว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นนับจากนี้ไปนะคะ นับจากนี้ต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะ ได้ Ten of Swords นะคะ Five of Swords Four of Swords มีแต่ดาบ King of Cups แล้วก็ Nine of Wands ในตรงนี้นับจากนี้ไปนะคะ สิ่งที่คุณนั้นจะได้พบเจอในความสัมพันธ์ในตรงนี้ก็คือ ความเจ็บ ความระแวง ความหยุดนิ่ง แล้วก็ความเพิกเฉย แต่คุณยังมีความรู้สึกดีต่อกัน แล้วก็มีการเฝ้ารอสังเกตการณ์คือเป็นการเหมือนกับมีความรู้สึกดีต่อกันนั่นแหละ แต่เพียงแค่ ไม่สนใจกันเหมือนกับทรมานกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้นนะ เหมือนกับมีความแบบอีกคนนึงก็ไม่ได้ดังใจกันหนึ่งไป อีกคนนึงก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกกล่าวอะไร ไม่เข้าใจกัน ก็ถูกอิกนอไป อีกฝ่ายหนึ่งก็เฝ้ารอไป อีกฝ่ายหนึ่งก็ต่างคนต่างเฝ้าดูกันนะคะ คุณส่องเขาเขาส่องคุณในตรงนี้ ก็มีความเจ็บปวดใจกัน มีความระแวงกัน มีความกลัวกังวลว่าความสัมพันธ์นี้จะหยุดนิ่งไป แต่ทั้งๆที่ใจทั้งสองก็ยังมีความรู้สึกดีให้ต่อกันนะคะ แล้วคุณจะพบเจออะไรกันอีกในความสัมพันธ์นี้ ได้ Knight of Wands Of Swords นะคะ Ace of Cups แล้วก็ Judgment The Tower ก็คือจะมีความพยายามในการที่จะแสดงตัวตนหรือจะมีการเหมือนกับมีความพยายามที่จะเหมือนกับ ออกจากพันธนาการต่างๆในตรงนี้เพื่อที่จะหลุดพ้นจากบ่วงทุกสิ่งอย่างหรือความยึดติดอคติอะไรตรงนี้ต่างๆที่ ก่อเกิดการที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จบหรือยุติลงในตรงนี้นะคะ เพราะว่าความอิกนอความเพิกเฉยหรือสิ่งที่ พยายามที่จะกระทำในตรงนี้ มัน ส่งผลไปถึงการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในตรงนี้พังหรือจบลงได้ในตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะเป็นไปในตอนนี้ก็คือจะต้องพยายาม ออกจากสิ่งต่างๆที่เป็นการอิกนอหรือการทรมานกันในตรงนี้เป็นเกิดขึ้นก็คือจะต้องปลดปล่อยตัวเองออก นะคะ ต้องพยายามปลดปล่อยตัวเองออกมาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จบลงนั่นเองนะคะ และคุณและเขาจะทำยังไงต่อไป Six of Pentacles The Sun Seven of Wands แล้วก็ King of Pentacles แล้วก็เป็น Three of Wands นะคะ อันนี้คือในฝั่งคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ The High Priestess The Empress Five of Cups Two of Cups คือในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ ตัวคุณและตัวเขาอ่ะยังมีโอกาสที่จะพัฒนากันอยู่ ยังมีความพยายาม ยังมีความคาดหวัง แล้วก็ยังมีการที่เหมือนกับเฝ้ารอการพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ในตรงนี้ นะคะ แต่ในฝั่งของคุณน่ะ ในตรงนี้คุณมีการเปิดโอกาสเหมือนกับการหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาได้มีเหมือนกับได้เห็นถึงการที่ เหมือนกับว่า ฉันยังต้อนรับคุณอยู่นะ คุณยังมีโอกาส คุณยัง เหมือนกับ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขา หรือแสดงถึงอาการที่เหมือนกับว่าคุณยัง มีความพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ และยังรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้ และคุณยังไม่ปิดโอกาสในตรงนี้ คุณยังมีความพยายามที่จะสานต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณยังมีความรู้สึกดีให้กับเขาอยู่ ซึ่งตัวเขาเองเขาก็ยังมองว่าคุณนั้นยังเป็น The Empress ของเขาอยู่นะ ซึ่งใน อดีตในตรงนี้เขาอาจจะเคยแค่ชอบคุณ หรือความรู้สึกของเขาอาจจะไม่มากเท่าที่คุณนั้นมีให้กับเขาในตรงนี้ เพราะว่าตัวคุณ นะคะ ก็คือความรู้สึกในตอนนี้เหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่ง พร้อมที่จะให้ และเขาเคยรับ และในตอนนี้เหมือนกับเขามีความคิดแล้วว่า เขา จะให้คุณบ้างละ นะคะ เขาจะให้แล้วเขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคุณแล้วในตรงนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะ เคยได้รับจากคุณแล้วคุณเคยเป็นผู้ให้แล้วเขาเป็นผู้รับอย่างเดียวในตรงนี้เขาจะเหมือนกับ มาให้คุณบ้างละในตรงนี้และความรู้สึกของเขาจากที่เขานั้นเคยแค่ชอบในตรงนี้เขารักคุณละเขาเริ่มรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นมากกว่าการชอบธรรมดาในตรงนี้ เขาเริ่มมองเห็นถึงความสำคัญแล้วเขาเริ่มมองแล้วและก็คิดว่าไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วในตรงนี้นะคะเขาก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนกับมองย้อนอดีตไปว่าแต่ก่อนนะเขาแค่แบบเหมือนกับแค่ชอบนะอาจจะไม่ได้ให้ค่าหรือความสัมพันธ์อะไรในสถานะหรือในตัวตนหรือในบริบทในบทบาทของคุณในตรงนี้ก็ตามแต่ว่าในตอนนี้เขาให้ค่าและให้ความสัมพันธ์ในบทบาทในตัวตนของคุณมากยิ่งขึ้นเขายกให้คุณนั้นเป็น The Empress นะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณเองอ่ะคุณให้เขาอ่ะเป็น King of Pentacles มาโดยตลอดแล้วณวันนี้คุณก็ให้เขาเป็น King of Pentacles อยู่ตรงนั้น คุณเคยให้เขาเป็นยังไงให้ความสัมพันธ์ยังไงให้ค่าเขายังไงคุณก็ยังให้ค่าเขาเหมือนเดิมเหมือนทุกสิ่งอย่างและในวันนี้ ยิ่งมีปัญหากันคุณยิ่งมองว่าไม่เป็นไรเลยฉันให้อภัยฉันเปิดโอกาส และเราพยายามไปด้วยกันนะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงดีอยู่เหมือนเดิมฉันยังไม่เคยที่จะ เหมือนกับตัดคุณหรือโกรธเกลียดคุณหรืออะไรกับคุณเลยในตรงนี้นะคะฉันไม่เคยคิดลบอะไรกับคุณฉันให้อภัยคุณมาโดยตลอดนะแต่ส่วนของเขาเองเขาในตรงนี้จากที่คุณนั้นบอกว่าฉันไม่เคยโกรธเกลียดหรือเคืองอะไรคุณเลยในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามร้ายแรงแค่ไหนก็ตามฉันไม่เคยโทษโกรธเคืองอะไรคุณเลย เขามองว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาคงโกรธเกลียดและเลิกลาแล้วหายไปแล้วในตรงนี้แต่คุณยังอยู่เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้จากที่เขานั้นเคยชอบเขาก็จะ ให้ค่าและให้เกียรติคุณมากยิ่งขึ้นให้คุณนั้นเป็น The Empress ในตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ คุณกับเขาอ่ะจะมองเห็นกันหรือเห็นตัวตนกันมากขึ้นและให้ความสำคัญ ในบทบาทถึงคนรักในตรงนี้มากขึ้นหรือพูดง่ายๆว่าสถานะของคุณจะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเขาจะเริ่มเหมือนกับ ว่าอยากจะให้คุณนั้นมีตัวตนมีบทบาทในตัวตนของเขาหรือแบบไปอยู่ข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบไปอยู่ใกล้เคียงกันในตรงนี้ก็คือเขาไม่อยากห่างจากคุณแล้วจากที่เคยแบบอยู่กันคนละที่คนละทิศคนละทางอะไรตรงนี้ก็อาจจะ มีการซื้อบ้านเพื่อที่จะไปอยู่ร่วมกันในตรงนี้เกิดขึ้นได้นะ เห็นไหมเกิดความมั่นคงกันเกิดขึ้นเกิดความขออภัยนะคะ เกิดความมั่นคง มีการขัดแย้ง มีการฝ่าฟันกันเกิดขึ้น เพื่อ มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะหลังจากนี้ไปจะมีความมั่นคงแล้วก็ต่อสู้เพื่อความสุขความ balance ในตรงนี้เกิดขึ้น เรามองว่าคุณและเขาทั้งสองอะ จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ มีความพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งอย่างในตรงนี้ มันอยู่ในจุดที่สมดุลมากยิ่งขึ้น และคุณและเขาจะเข้าใจกันและโอเคมากขึ้นในตรงนี้นะ จากที่เคยเหมือนกับว่าจะขัดแย้งกันในตรงนี้ คุณจะมีความรู้สึกที่แบบ ทำอะไรก็คิดถึงกันอะประมาณอารมณ์ว่า คุณจะทำอะไรก่อนที่จะพูดหรือจะทำอะไรในตรงนี้คุณจะคิดถึงใจเขาใจเราใจคุณใจเขาในตรงนี้เสมอเพื่อรักษาความมั่นคงในตรงนี้เกิดขึ้นแล้วก็ความเจ้าอารมณ์หรือความเป็นตัวตนของตนเองในตรงนี้คุณและเขาจะพยายามเหมือนกับต่อสู้ตัวเองหรือปรับเปลี่ยนตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งอย่างในตรงนี้ มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นก็คือ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นเหมือนกับลักษณะที่ว่าเอาแต่ใจตัวเขาเองเขาก็เอาแต่ใจตัวต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวยึดติดแต่ความคิดของตนเองในตรงนี้เกิดขึ้น แต่ในณเวลาเนี้ยคือคุณและเขาในตรงนี้มีความรู้สึกเหมือนกับคิดได้แล้วว่า เราจะต้องมาแคร์ความรู้สึกกันให้มากขึ้นสนใจกันมากขึ้น ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง